วันนี้นะคะจะมารีวิวขนมญี่ปุ่นกินได้ค่ะ
เอ๊ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมหรือยังคะสวัส
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดูเลยค่ะขนมญี่ปุ่นเยอะไปหมดเลยค่ะ
ค่ะอันนี้ได้มาจากไหนคะเนี่ย
ได้มามาจาก เอ๋ เป็นเพื่อนป๊าป๊า
ใช่ค่ะให้ Nalin วันเกิดใช่ไหมคะ
ให้ Nalin วันเกิดค่ะเป็นของขวัญวันเกิดค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวเริ่มทำเลยนะคะให้ป๊าป๊าช่วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวป๊าป๊ามาช่วยนะครับ
ให้คุณพ่อช่วยนะคะ ให้คุณพ่อช่วยนะคะ
อ่าเดี๋ยวคุณพ่อมาช่วยนะครับ อ่าอันนี้นะครับคราวที่แล้วเราก็แกะกล่องกันไปละนะครับวันนี้เราก็จะมาดูว่า อ่าการทำเป็นยังไงนะครับ ทำไงก่อนนะ
เอา
เราจะเริ่มจากตรงไหนคะเริ่มจากทำข้าวก่อนเนาะ
อ่า
เพราะเดี๋ยวเด็กอะเดี๋ยวมันบาด
อ่า คุณคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลนะครับต้องใช้กรรไกรด้วย เริ่มตักให้ดูสิ Nalin ลองตักให้ดูซิว่าเป็นยังไง
นี่ค่ะ
นี่นะเป็นข้าวเนาะข้าวละอ่ะ เนี่ยนะอ่ะข้าว
แล้วก็ ปั้นปั้นมาเป็นกลมๆ
อ่าปั้นเป็นก้อนๆอ่าก้อนกลมๆ
นี่ค่ะเป็นก้อนๆนะคะ
อ่าเดี๋ยวเรามาประกอบตัวนี้ก่อน อ่าต่อมาจะเป็นสี
ต่อมาก็ทำสีเหลืองค่ะทำไข่หวาน
เหลือง อ่าสีเหลืองเนาะสีเหลืองอยู่ไหนอันนี้ใช่ไหมสีเหลือง อ่าโอเคสีเหลืองก็จะเป็นไข่หวาน
นี่จะแกะเองค่ะ
อ่า แกะได้ไหมหรือต้องใช้กระดาษไอ้กรรไกรอ่าโอเคไข่หวานใส่ตรงนี้นะ ไข่หวานใส่ตรงนี้อ่า
นี่ค่ะ
คนด้วยอ่า
เป็นสีฟ้าค่ะ
เป็นสีฟ้า
อ๋อเป็นสีฟ้าค่ะมามาค่ะ
อ่
อ๋อ
อ่านี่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 อ่า
โอ้
สีฟ้าอ่ะสีฟ้าเสร็จปุ๊บ
ไหนลองยกขึ้นมาให้กล้องดูหน่อยสิคะว่าตอนนี้หน้าตาไปถึงไหนแล้วคะ
อ่า Nalin Nalin ยกขึ้นมาหน่อยลูก อ่าเดี๋ยวก่อนอ่าไปยกอ่า
ยกขึ้นมาให้กล้องดูนิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้มันถึงไหนแล้วนะคะตอนนี้ก็ได้หน้าตาอย่างนี้เออคุณพ่อไม่เกี่ยให้ไข่หวานกับเนื้อเป็นแผ่น
อ่าเห็นไหม อ่าเดี๋ยว
<laughs> อันนี้คือเพิ่งหัดเล่นครั้งแรกนะคะก็ดูวิดีโอตาม
อ่า โอเค
YouTube แล้ว Nalin ก็อยากเล่นด้วยก็ดีเอ
อ่าเดี๋ยวเอา อ่านี่เนาะต่อเลย
๋ ให้เป็นของขวัญ
เอ้ยอยากกิน
อัน อย่าพึ่งค่ะอันนี้ให้ดูนะคะ ถ้าบอกว่าเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกอันนี้คือแบบว่าโอ๊ยไปละอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะที่เราทำได้
สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
หน้าตา อันนี้ อ้างบอกกันว่าอันนี้คือสิ่งที่เราคิดนะคะคิดตามข้างกล่องเราคิดว่าเป็นประมาณนี้นะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะที่เราได้เดี๋ยวตายแล้วอันนี้เราลงไว้
อ่า
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะ
ขอ
อ่าสิ่งที่เกิด
ขอไปซอสหน่อยค่ะ
หน้าตา อันนี้คือสิ่งที่ได้
ซอสนะ
อ่า
อ่า Nalin เรียบร้อยค่ะไปนั่งรับทานได้แล้วค่ะ
คะ โอ้